สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะแนะนำตัวกาพ่นสีอีกสักตัวนะครับ เป็นกาพ่นสีไฟฟ้าของ JEMAR มาใหม่ แต่ว่าไม่ได้ทำรีวิว เพิ่งจะมีโอกาสรีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกัน JEMAR เขาจะเน้นไปทาง ดี ไอ วาย นี่แหละครับ เราไปดูในคลิปครับว่ามีรายละเอียดการใช้งานหรือว่ามีสเปคอะไรยังไงกันนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้า สินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับเวลาส่งไปก็กล่องก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับ กล่องเนี่ยฮะหนักก็ไม่ไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันดูนะครับแพ็คไปก็จะเป็นค่อนข้างดูมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องครับอุปกรณ์ที่ให้ไปก็เป็นพวกอุปกรณ์ล้างกานะครับ แล้วก็มีแมนนวลไปให้นะครับ ก็มีอันนี้ก็เป็นพวกล้อนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูนะครับ ครับล้อเขาจะให้แบบนี้มาสี่อันนะครับล้อด้านข้างนี้ถ้าเห็นเป็นซ็อกเก็ตหรือว่าเป็นร่องเนี้ยเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับเขาก็จะให้ manual มานะครับ รุ่น เจ พี เอส ที เก้าร้อย หมายถึง เก้าร้อย หมายถึง เก้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าเกือบเกือบลิตรนะครับ ลิตรหนึ่งก็พันมิลลิลิตรสำหรับตัวชื่อก็ Electric Paint Sprayer Owner Operating Manual ก็คืออันนี้เป็น manual ของตัวรุ่นนี้นะครับ เป็นกาพ่นสีไฟฟ้านะครับ ผมว่าตัว manual เขาทำค่อนข้างดีนะครับ ชัดเจนนะครับ ตั้งใจทำมาเลยนะครับ มีตัว manual การตวงหรือว่าการใช้งานนะครับครับใน manual เนี่ยนะครับตรงหลังๆเนี่ยข้อดีของเขาคือ อันนี้เขาพวกสำหรับชาวยุโรปนะครับ trouble shooting หมายถึงว่ามี what's wrong ก็คือมีปัญหาอะไรวิธีแก้ what to do อะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกไว้นะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรแก้ยังไงเป็นภาษาอังกฤษนะครับครับสำหรับรุ่นก็เป็น เจ พี เอส ที เก้าร้อย แต่ว่าวัตต์เนี่ยผมเลือกรุ่นวัตต์มากที่สุดแล้วครับ ในรุ่นของกาพ่นสีคือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แรงดันก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สาม บาร์ รุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นแรงดันต่ำนะครับครับทีนี้ในถุงที่ให้มาเนี่ยก็จะมีตัวนี้ชุดล้างกานะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดตวงหัวตวงกรณีที่เรามีความหนืดเวลาเราตั้งถ้าเรายังไม่ชำนาญเราอาจจะปรับได้แต่ถ้าชำนาญแล้วอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ความหนืดก็คือตวงว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับหมดตัวกระบอกตวงอันนี้ อันนี้ก็เป็นเข็มสำหรับเผื่อว่าอุดตันหรืออะไรก็แย่ได้นะครับ อันนี้เข็มให้ไป ตัวนี้เป็นซีลสำหรับ กระป๋องสีให้ไปเป็นอะไหล่นะครับตัวนี้ ส่วนที่สำคัญคือตัวนี้ก็คือ หัวเนี่ยครับเขามีให้ทั้งหมดสามไซส์นะครับ คือที่ติดไปกับเครื่องแล้วกับที่อยู่ข้างนอกนี้เริ่มตั้งแต่หัวสอง สองจุดห้า แล้วก็สามนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับ ถ้าพ่นพื้นที่ใหญ่ๆพวกกำแพงอะไรก็ใช้หัวใหญ่แบบนี้แต่ถ้า หัวสองเนี่ยมันจะเล็กนะครับพ่นเฟอร์นิเจอร์พอได้เลยนะครับรุ่นนี้ ครับส่วนตัวนี้ก็ตัวที่เสียบเข้าไปในกานะครับตัวนี้ เวลาเปลี่ยนนะครับก็เป็นอะไรได้ด้วยครับ ครับทีนี้มาดูที่ตัวเขาบ้างนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะมีตัวนี้เป็นสายลมเออเป็นสายนะครับสำหรับลากเข้าไปแล้วก็ เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวผลิตลมนะครับลมมันจะมีปั๊มอยู่ในนี้เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูอีกทีแต่เราเสียบนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนตามเข็มอ่ามันก็จะเข้าไปแน่นอย่างนี้นะครับ ตรงด้านท้ายนี่เขาก็ให้ที่พันสายไฟมาก็ดูดีนะครับดูดูมาตรฐานดีนะครับ ที่พันสายไฟเวลาเก็บนะครับเก็บสายไฟอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับสายลมหรือว่า Air Hose ตรงนี้นะครับสายที่ปล่อยลมเนี่ยความยาวก็ให้มาค่อนข้างยาวเลยเก็บด้านข้างด้วยนะครับเนี่ยเขามีตัวเก็บให้มันเจ็ดเรียบร้อยหลังจากเลิกจากใช้งาน ครับสำหรับสายนี้ยาวถึงสามเมตรเลยนะครับก็ลากไปพ่นหรือว่า ทำงานจะได้ง่ายขึ้นนะครับสายยาวสามเมตรนะครับครับสำหรับสายเห็นมีถามกันมาในที่ผมไปโพสต์ ถ้าเกิดล้อหรือว่าชำรุดเดี๋ยวผมดึงอะไหล่ตรงนี้ไปให้นะครับตัวใหม่ก็มีให้เลยนะครับสำหรับอะไหล่สำหรับท่านที่อุดหนุน JEMAR ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะนำเข้ามาเป็นอะไหล่เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอันไหนจะชำรุดมากน้อยยังไงแต่ถ้าท่านชำรุดหรือว่ามันร้อนหรือว่าหลอมหรือยังไงเนี่ยเห็นมีโพสต์ว่ามีแบรนด์อื่น นะครับผมก็ขอ support เป็นของ JEMAR ก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาอะไหล่มาให้นะครับ สำหรับหัวเสียบจะใช้อันไหนก็ได้เหมือนกันนะครับเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเนี่ยเขาก็จะเข้าไปแน่นแบบนี้ส่วนตัวกานะครับเราก็เสียบเข้าไป แล้วก็หมุนเนี่ยเขาก็เข้าแค่นี้ง่ายได้นะครับ ทีนี้เรามาดูระบบข้างในกันนะครับลมนะครับออกจากมอเตอร์นี่เป็นปุ่มสวิตช์เดี๋ยวผมเปิดเครื่องอีกทีเดี๋ยวดูระบบระบบก็คือเขาจะผลักลมเข้ามาผลักลมเข้ามาในระบบนะครับหลังจากนั้นลมเนี่ยนะครับก็จะวิ่งมา ที่ ด้านล่างตรงนี้นะครับดันลมแล้วพอลมดันมาตรงในกระป๋องนี้ก็เกิดแรงดันก็ ดันสีขึ้นไปนะครับและในขณะเดียวกันมีลมส่วนหนึ่งพ่นมาที่หัวกา โดยผ่านการปล่อยจากตัวนี้ไกปืนนะครับอันนี้ไกปืนก็คือตัวกดปล่อยสีแล้วก็ปล่อยลมนะครับปล่อยสีออกมากออกน้อยนะครับพอเราเรากดไกปืนนะครับหัวกาเนี่ยก็จะยุบลงเห็นไหมครับก็คือการปล่อยสีออกมาจากช่องตรงนี้นะครับ ทีนี้ยุบมากยุบน้อยเขาก็สามารถตั้ง stopper ได้นะครับถ้าเรา ยุบเข้าไปไม่เยอะอ่าเราก็ยืดออกมาเยอะๆหน่อยก็คือสีออกน้อยอันนี้คือตั้งสีน้อยถ้าเกิดเอาสีออกเยอะเราก็ปรับ ตรงนี้นะครับให้เข้าไปชิดเลยมันจะได้กดไกได้ลึกอ่าอันนี้ก็คือการปรับให้สีออกมากออกน้อยนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวผมปลดตรงนี้ออกก่อนนะครับปลดก็หมุนออกส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเขามีตัวสามารถปลดหัวมือจับเนี่ย ออกได้ด้วยเช่นกันนะครับบิดตรงนี้นะครับพอบิดเสร็จเนี่ยตัวล็อกเขาก็จะออกเราก็หมุนทวนเข็มนะครับ ก็จะออกมาได้เลยสำหรับหัวเนี่ยนะครับเราสามารถบิดได้นะครับเราคลายล็อกตัวนี้นะครับปกติหมุนตามเข็มมันก็จะแน่นนะครับแต่คลายล็อกออกมานะครับแล้วตรงนี้บิดบิดให้ตัว กาเหมือนกาพ่นสีทั่วไปเรานะครับถ้าเกิดหมุนแนวนอนสีที่พ่นออกมาก็จะเป็นแนวตั้งถ้าเราบิดหัวเป็นแนวตั้งสีก็เป็นแนวนอนแล้วแต่ว่าเราจะพ่นแนวตั้งหรือแนวนอนแล้วก็มีลักษณะเป็นรูปตัว V กลมหรือว่า V ใหญ่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในแมนนวลอีกทีนะครับตรงนี้ปรับได้ครับสำหรับหัวกานะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายวิธีการถอดหัวกาแล้วก็หมุนออกมาเลยนะครับ ถ้าหมุนออกมาเราก็จะเห็นหัวกาหัวกาที่เรามีสามขนาดเราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ครับเนี่ยฮะดึงออกมาเห็นไหมครับเปลี่ยนได้เลย ครับสำหรับหัวกาที่เขาให้มาถ้าเป็นสีดำก็เป็นขนาดกลางก็คือ สองจุดห้า มิลแล้วเขาก็จะมีอย่างที่กล่าวมาต้นคลิปนะครับมีใหญ่ก็คือสามมิลเลยหัวใหญ่เผื่อสีหรือว่าข้นมากหรือว่าพ่นพื้นที่ใหญ่ก็ใช้สามหรือว่าพื้นที่เล็กๆนะครับอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ยังได้ใช้ สองจุดศูนย์ นะครับมีให้เลือกสามหัวเลยนะครับ ครับแล้วก็มีปรับอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือปรับการกระจายของสีถ้าลงมาข้างล่างตามตรงนี้ก็จะคือวงแคบเป็นวงกลมส่วนตัวนี้นี่กระจายเป็นวงกว้างนะครับตรงนี้อ่าก็มีบิดให้สองจุดนะครับครับสำหรับหัวเข็มนี่ก็เป็นพลาสติกอย่างแข็งเลยนะครับ ซุปเปอร์ลีนนะครับแบบนี้แข็งแล้วก็ทนความร้อนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับสบายใจได้นะครับ อันนี้ก็หมุนตัวนี้ก็จะเป็นซีลยางนะครับ พวกนี้อะไรผมพยายามจัดสรรหาหาให้นะครับท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมก็จะดูแลให้นะครับพวกอะไร ครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกนะครับลากไปทำงานได้ตรงนี้เป็นสวิตช์เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ ครับพอเราเปิดเนี่ย ปั๊มก็จะทำงานเลยนะครับปั๊มทำงานส่งลมผ่านมาอย่างตัวเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะดัน เข้ามาในนี้แล้วก็ เราก็มีหน้าที่แค่ปล่อยสีที่อยู่ในถังนี้ออกไปนะครับ ครับสำหรับสีที่เอามาใช้เนี่ยเนื่องด้วยลมตรงนี้เขาจะเป็นลมที่ออกมาแล้วมันร้อนนะครับดังนั้นก็ไม่แนะนำให้ใช้ พวกที่มีเป็นน้ำมันนะครับเช่นน้ำมันสนหรือว่าทินเนอร์อยากจะให้เป็นพวกสีอะคริลิกหรือว่าสีสูตรน้ำอันนี้ก็จะเป็น ยูรีเทนสูตรน้ำหรือว่าแลกเกอร์สูตรน้ำเนี่ยได้เลยนะครับแล้วก็เป็นสีอะคริลิกอย่างเช่นแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสีน้ำสีน้ำทาบ้านเราเนี่ยได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวลองสีน้ำอะคริลิกดูนะครับ ถ้าหนืดก็ผสมน้ำไปนิดหนึ่งก็ได้ครับแล้วแต่ว่าท่านต้องการนะครับ ครับหรือจับเวลาอยู่ประมาณสองนาทีอย่าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีหรือประมาณสองนาทีครึ่งอยู่ประมาณนี้ไม่ให้เกินนะครับใส่ให้เต็มแล้วก็ปล่อยแล้วจับเวลา ความหนืดนะครับถ้าหนืดมากเนี่ยมันก็คือมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็หมุนเก็บเข้าไป ครับเดี๋ยวเราสมมุติว่าเราจะพ่นกล่องใบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เปิดแล้วก็พ่นไปเลยนะครับ เดี๋ยวปรับกาให้กว้างเลย ครับผมสำหรับกาพ่นสีรุ่นนี้ผมก็จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับมาหน้าร้านเราก็ลดให้อีกซึ่งเป็นราคาที่กาพ่นสีที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนี่ยน่าใช้เลยนะ ครับจะพ่นอย่างเงี้ยก็จะง่ายเลยพวกพ่นสีน้ำโดยเฉพาะสีน้ำเนี่ยง่ายมากนะครับ ครับเวลาเราพ่นเนี่ยเราพ่นกำแพงอย่างเงี้ยนะครับผนังบ้านหรือว่ากำแพง สายนี้ก็จะยาวสามเมตรก็ท่านก็ลาก ครับอันนี้ผมลองพ่น ให้ดูตรงนี้ลองเทียบกับสีเก่าอันนี้นะครับเนี่ย นี่คือสีเก่าเดี๋ยวผมผมทับไปนะครับเป็นสีอะคริลิก อันนี้สีน้ำตัวเก่าสีเขียวๆแต่อันนี้มันออกโทนเทาๆนะครับ ครับก็อาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะพ่นต่อเนื่องได้นานไหมก็แนะนำว่าพอหมดกาเนี่ยนะครับอันนี้คือประมาณลิตรหนึ่งเก้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ย ก็พักสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ นี้คำถามที่คงจะถามกันนะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่า พ่นสีน้ำมันหรือว่าทินเนอร์ได้ไหมตรงสีน้ำมันเนี่ย ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ทินเนอร์เนี่ยคิดว่าไม่ได้ หรือว่าสีที่ค่อนข้างจุดว่าว่าไฟต่ำเนี่ยพอได้อยู่นะครับแต่ว่า อันนี้จริงๆเอาแน่ๆเลยก็พวกสูตรน้ำเนี่ยหรือว่าอะคริลิกเนี่ยได้แน่ๆนะครับ ครับผมหรือจะเป็นตัวตู้ไม้เก่าๆผมอยากจะเปลี่ยนเป็นอะคริลิกสีอะคริลิกสีน้ำนะครับเดี๋ยวก็พ่นทับไปเลย แต่พอเราอยากจะพ่นลงล่างเราก็บิดหัวนะครับอย่างนี้ นะครับแค่นี้เองประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยเราก็พ่นได้แล้วครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปการแนะนำการใช้งานของกาพ่นสีไฟฟ้าของ JEMAR รุ่นนี้นะครับก็เป็น งาน ดี ไอ วาย นะครับท่านพ่นสีทาสีหรือว่าพ่นผนังบ้านหรือว่าบ้านเนี่ยหรือว่าพื้นพื้นรถเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านเลยหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม